ธ.ก.ส. ขานรับนโยบายรัฐบาลหลังประชุมครม. ลงมติเป็นเอกฉันท์เห็นชอบช่วยเหลือเงินกับชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ในโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2567/2568 ธ.ก.ส. พร้อมโอนเงินแล้ว โครงการไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกินครัวเรือนละ 10 ไร่ หรือครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาท ซึ่งเกษตรกรเป้าหมายก็คือ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2567/2568 กับกรมการส่งเสริมการเกษตรจำนวน 4.61 ล้านครัวเรือนสำหรับช่องทางการดูสถานะทะเบียนเกษตรกร หรือตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกร จากการขึ้นทะเบียนกับกรมการส่งเสริมการเกษตรในปี 2567 ตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ eFarmer หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ เข้าเว็บไซต์มาแล้วคุณจะเห็นเป็นพื้นที่สีเขียว เขียนว่าตรวจสอบสถานะเกษตรกร ถัดลงมาให้คุณกรอกเลขบัตรประชาชน และรหัสหลังบัตรประชาชน โดยใครที่หารหัสหลังบัตรไม่เจอก็จะมีตัวอย่างแนะนำให้ ซึ่งรหัส 2 ตัวหลักแรกก็จะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ และ 12 หลักสุดท้ายจะเป็นตัวเลข ที่จะพิมพ์ติดกันได้เลยโดยที่ไม่ต้องขีดกลางให้เหมือนกับตามบัตร แล้วก็กดที่ปุ่มตรวจสอบปุ่มสีเขียวได้เลย ส่วนเกษตรกรรายเดิม แล้วก็ใช้แปลงพื้นที่เดิม สามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ โดยการแจ้งผ่านแอป DOAE Farmbook ซึ่งหาดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้ผ่านมือถือ Android แล้วก็ iOS หรือจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้ ก็จะได้ไม่ต้องเจอกับมิจฉาชีพ ติดตั้งแอปมาแล้วก็สามารถจะใช้รหัสทะเบียนเกษตรนั้น มาลงชื่อเข้าใช้งานแอปกันได้เลย เพียงเท่านี้ก็สามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนเกษตรกร เพื่อรอรับเงินไร่ละ 1,000 บาทได้แล้ว